โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้จะมาสอนการลงสีเนื้อนะฮะลงสีผิว นะครับก็มีน้องๆขอมานานมากนะครับหลายเดือนละนะครับไม่ได้มีเวลาว่างทำให้สักที นะครับติดธุระติดงานอะไรเยอะแยะมากมายเลย นะครับตอนนี้ก็ว่างแล้วฮะก็กลับมาทำคลิปได้ปกติละนะฮะ ก็โอเคก่อนที่จะไปดูนะฮะก่อนที่เราจะไประบายสีกันนะครับอยากให้น้องๆฟังพี่อธิบายอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเผื่อเราจะ ลงสีได้ง่ายขึ้นนะครับ นะอาจจะแบบถ้าแบบตัดตอนไปเลยไปสอนลงสีเลยอาจจะงงนะฮะดูคลิปนี้แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคพี่จะอธิบายให้ฟังนะฮะคือสีที่พี่จะสอนเนี่ยสอนลงสีเนี่ยมีอยู่สามชั้นนะครับนะถ้าเราไม่นับสีขาวด้านบนเนี่ยมีอยู่สามชั้นนะครับ นะไล่มาตั้งแต่สีเนื้อ นะแล้วก็สีแดงมาเจนต้าแล้วก็สีน้ำตาลนะครับโอเคครับผมทีนี้เรามาดูสีแรกก่อนนะครับคือสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยก็คือเป็นสีของแสงนะน้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับเป็นสีของแสงง่ายๆถ้าเกิดในคอมเนี่ยมีบทบาทเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในกระดาษแล้วเนี่ยคือกระดาษเรามันเป็นสีขาวอยู่แล้วไง นะถ้าจะเอาดินสอถ้าจะเอาดินสอสีสีขาวมาระบายเนี่ยมันก็จะ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเพราะฉะนั้นสีขาวเนี่ยเราก็เอาเป็นว่าให้น้องๆเข้าใจว่ามันคือสีของแสงแล้วกันเป็นสีเลเวลศูนย์นะครับโอเคทีนี้เรามาดูสีเลเวลหนึ่งกันบ้างนะครับสีเลเวลหนึ่งนี่ก็จะเป็นสี เงาชั้นแรกนะครับเงาชั้นแรกนะฮะเป็นเงาชั้นแรกเป็นสีรองพื้นนะครับ นะก็จะได้ใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับเอาไว้ระบายในจุดที่แบบเป็นเงาแต่ว่าเป็นเงาที่แบบไม่ใช่เงาที่มันเข้มนะครับนะเราระบายแบบกว้างๆเลยเป็นเงาแบบบางๆครับโอเค ก็เอาเป็นว่าสีสีสีเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือสีชั้นที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้เป็นการระบายสีรองพื้นนะครับนะจุดไหนที่มันโดนแสงเราก็ไม่ต้องระบายนะครับโอเคเข้าใจประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้เรามาดูสีเลเวลสองกันบ้างนะครับสีเลเวลสองนี่ก็จะเป็นเงาที่แบบว่ามันเข้มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งละนะครับสีเลเวลสองนะครับเป็นเงาที่เข้มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับในการระบายเงาเงายิ่งเข้มเนี่ยความกว้างของสีเนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นได้ว่าลูกกลมๆเนี่ยมันจะเป็นสีเงาที่มันเข้มเนี่ยมันก็จะมีแค่นิดเดียวนะครับนะยิ่งเข้มมันก็จะยิ่งระบายน้อยลงอ่าแล้วก็สีสีชั้นที่สองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสีมาเจนต้าเหมือนพี่ก็ได้ครับอย่างเช่นพี่เลือกสีชั้นที่สองเป็นสีอ่าเป็นสีแดงมาเจนต้าใช่ไหม น้องๆจะเลือกเอาเป็นสีอื่นก็ได้นะครับนะเป็นสีอื่นก็ได้เป็นสีฟ้าสีชมพูสีส้มอะไรเงี้ยเราอยากให้อ่ามันเป็นลุคแบบไหนนะครับอยากให้แบบเป็นผู้หญิงแบบ สดใสน่ารักอะไรเงี้ยก็เอาเป็นสีอมชมพูก็ได้สีเนื้ออมชมพูเป็นผู้ชายเท่ๆหน่อยก็สีเนื้ออมน้ำตาลอะไรเงี้ยสีเนื้ออมม่วงอะไรเงี้ย นะครับ นะก็เลือกได้ตามชอบเลยนะครับทีนี้เรามาดูสีเลเวลสาม สีเลเวลสามเนี่ยก็ไม่ค่อยมีบทบาทมากนะครับเป็นการเติมเงาที่ อ่านิดๆหน่อยๆนะครับเป็นการเติมเงาที่แบบว่าเป็นการเติมเงาในจุดที่มันเข้มที่สุดนะครับเป็นเงาที่ถือว่าเป็นเงาที่เข้มที่สุดละ นะ จุดไหนที่แบบว่ามันเป็นเงาที่แบบเข้มๆอะไรเงี้ยนะครับสีเลเวลสามคือสีสุดท้ายในการเติมเงานะครับจะเห็นได้ว่ามันมันไม่ได้ระบายเยอะสีเงาเลเวลสามเนี่ยชั้นที่สามเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตรงที่มีแสงเลย ก็คือจุดที่แบบมันไม่โดนแสงเลย มันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นตรงก้นวงกลมเนี่ยมันจะอยู่ตรงก้นวงกลมเลย ก็คือจะไม่โดนแสงเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาเราลงสีเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณตรงซอกผมซอกคออะไรเงี้ย คือมันก็จะแบบเป็นเงาทึบๆแบบนะครับนะตรงตรงนั้นสีน้ำตาลจะอยู่ นะครับนึกภาพออกไหม ก็ประมาณนี้เนาะคิดว่าไม่งงกันนะอย่าเพิ่งงงนะครับอย่าเพิ่งงงพี่พยายามอธิบายให้น้องๆเข้าใจง่ายๆนะ ก็โอเคครับ ทีนี้เรามาดูการลงสีนะก่อนที่เราจะลงสีแน่นอนครับ เราต้องมี เราต้องมีภาพวาดนะเราต้องมีภาพวาดโอเคเดี๋ยวพี่จะ ตัดไปตอนที่ตัวเองวาดเสร็จแล้วกันนะครับ ถ้ามานั่งดูพี่วาดอย่างนี้เดี๋ยวคลิปยาวนะ นะโอเคเดี๋ยวพี่ไปตัดไปตอนที่พี่วาดเสร็จแล้วกันเนาะโอเค โอเคครับผมโอเคครับก็ตัดมาตอนที่พี่วาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัดเส้นอะไรเรียบร้อยนะครับน้องๆคนไหนที่ตัดเส้นยังไม่เสร็จก็ไปตัดมาซะนะครับนะ stop คลิปพี่ไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาดูนะฮะโอเค ทีนี้ เราจะ มาลงสีกันนะครับ ก่อนที่เราจะลงสีแน่นอนครับ สีที่เราต้องเตรียมก็ต้องมีสีเนื้อนะครับ สีเนื้อสีไข่นั่นแหละนะสีไข่ที่แบบน้องๆพูดติดปากกันในสมัยเรียน นะสีไข่สีเนื้อ สีผิว นะ ก็สีนี้ก็ได้ใช้เยอะนะครับนะเป็นสีพระเอกเลยนะครับนะครับสีพระเอกของคลิปนี้เลย นะได้ใช้เยอะแน่นอนครับ นะสีต่อไปก็เป็นสีสีเงานะครับ สีเงาเป็นสีชั้นที่สองนะครับ สีเนื้อเป็นชั้นแรกใช่ไหมต่อไปเป็นชั้นที่สองเป็นการลงเงา คือพี่ไม่ได้ต้องการให้หน้ามันอมชมพูอะไรมากมาย อยากให้มันดูแบบแดงๆหน่อยแดงๆชมพูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ใช้สีแดงมาเจนต้าใครนึกสีแดงมาเจนต้าไม่ออกให้นึกถึงมาสค์ไรเดอร์ดีเคดก็ได้ครับผม นะชุดเกราะก็สีแดงมาเจนต้าเหมือนกันโอเคครับต่อไปเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไง ก็เป็นการเก็บรายละเอียดเงานิดๆหน่อยๆนะครับ นะไม่มีอะไรมาก ต่อไปเป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูเพิ่มมาทำไมก็เผื่อไว้สำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากให้หน้ามันอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เติมได้นะครับ ต่อไปเป็นสีขาว สีขาวเนี่ย ก็สีขาวเนี่ยคือคือเราเราระบายสีในกระดาษ เพราะงั้นสีขาวมันมีให้อยู่แล้วบนกระดาษ เพราะงั้นอ่าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับที่พี่เอาสีขาวขึ้นมา สีขาวพี่เอาไว้เกลี่ยสี นะครับเอาไว้เกลี่ยสีตอนที่แบบว่ามันไม่เนียนแค่นั้นนะครับ สีขาวมีบทบาทแค่นี้ก็คือเอาไว้เอาไว้ระบายทับสีตรงไหนที่แบบว่ามันเป็นขุยๆหรือว่ามันยังไม่เนียนเราระบายเราระบายทับได้ นะครับ เอาไว้แบบ สีปิดงานนะเอาง่ายๆสีปิดงาน นะ คือสีขาวเนี่ยเราจะมีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้แล้วแต่นะครับนะน้องๆบางคนก็ไม่มีเนาะน้องๆบางคนก็มีมีก็ดีครับ ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยโอเคครับก่อนที่เราจะลงสีนะครับ ให้เราเหลาสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเหลาให้มันแหลมมากนะครับ เหลาให้มันแหลมพอดีนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเราแหลมเกินไปเนี่ยเราระบายไปแล้วสีมันหักเนี่ยตรงในจุดจุดนั้นเนี่ยมันจะเข้มมากๆนะครับนะเพราะว่ามือเราพังไปกดกดแล้วมันแรงมากมันหักลงไปนะครับ แล้วเราจะแก้งานยากมากนะครับ หรือแก้ไขไม่ได้เลย นะครับพี่แนะนำว่าไม่ต้องให้มันแหลมมากนะครับ ให้มันแหลมพอดี นะครับเพื่อว่าเราจะได้เก็บรายละเอียดบริเวณซอกผมตรงไหนแคบๆเนี้ยเราจะได้ระบายง่ายๆ นะครับเราก็ใช้สีเนื้อนะครับในการลงเงาลงไปนะครับนะจุดไหนที่มันเป็นเงานะครับ เนี่ยเราระบายหมดเลยนะครับจุดไหนที่เราคิดว่ามันเป็นเงานะครับเราระบายรองพื้นไปก่อนนะครับนะระบายเบาๆไม่ต้องเข้มนะครับระบายเบาๆไม่ต้องเข้มมากตรงไหนที่แบบว่าเอ้ยเป็นซอกผมอะไรเงี้ยก็เข้มๆหน่อยก็ได้นะครับนะกดลงหน่อยๆก็ได้แต่ไม่ต้องเข้มมากนะไม่ต้องแบบเข้มจนแบบว่ามันแบบเป็นมันๆเลยอ่ะเข้มจนแบบกระดาษมันเลยไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเหลือไว้ให้สีสีชั้นที่สองเอาไว้แทรกเข้าไปด้วยนะครับข้อดีของสีไม้เนี่ยคือมันแทรกสีได้นะครับมันแทรกเข้าไปหากันได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราระบายเข้มเกินไปเนี่ยสีอื่นที่จะเข้ามาแทรกเนี่ยก็จะแทรกลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ระบายเบาๆนะเนี่ยก็ระบายไปในจุดที่ มันเราคิดว่ามันไม่โดนแสงอ่ะนะครับจุดไหนที่แบบมันเป็นเงาอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นบริเวณใต้ตาอย่างเงี้ยบริเวณคิ้วอย่างเงี้ยนะครับซอกผมเงี้ยบริเวณซอกผมเนี่ยมีเงาแน่นอนนะครับก็ระบายมานะฮะเนี่ยบริเวณใต้ตาเอ่ยบริเวณอ่าใต้ริมฝีปากเนี่ยก็มีนะครับบริเวณข้ออย่างเงี้ยนะครับระบายลงไป นะครับระบายเบาๆนะครับเป็นการรองพื้นนะครับเป็นสีชั้นแรกนะครับไม่ต้องอะไรมากมายเอาจริงๆนะน้องๆบางคนก็แบบ ระบายแค่ชั้นแรกเนี่ยก็โอเคแล้วนะไม่ต้องแบบลงเงาอะไรมากมายนะครับนะแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวพี่สอนสามชั้นโอเค นะมันจะได้แบบว่าให้ตัวละครสีมันดูโอเคขึ้นให้มันสวยขึ้น โอเคทีนี้หลังจากที่เราลงสีเนื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราลงสีชั้นแรกลงไปเรียบร้อยแล้วทีนี้พี่จะใช้สีชั้นที่สองนะครับสีพี่เลือกเป็นสีแดงมาเจนต้านะพี่จะใช้สีชั้นที่สองเนี่ยในการลงเงาทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ลงเงาตัดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะให้น้องจำไว้ว่าเงายิ่งเข้มนะครับยิ่งระบายน้อยนะให้จำแค่นี้นะครับยิ่งเงาเข้มยิ่งระบายน้อยนะครับนะมันสีเนื้อสีเนื้อชั้นแรกใช่ไหมมันจะระบายเป็นเงาแบบกว้างๆเลยกว้างๆกระจายออกไปส่วนสีชั้นที่สองนี่จะเป็นการเก็บเงานะฮะ นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมคลิปมันตัดมาดื้อๆนะครับเพราะว่าแบตหมด <laughs> แบตหมดนะครับก็ขออภัยจริงๆครับพี่แหมพี่ก็ระบายซะเพลินเลยไม่ได้ดูแบตมือถืออะไรเลยนะฮะนะแต่ว่ามันข้ามมาไม่เยอะมากนะครับข้ามมาไม่เยอะมากพี่สต็อกไว้ทันอยู่ นะครับก็โอเคครับก็ ก็มันก็ต่อเนื่องอยู่นะครับไม่น่าจะตกหล่นอะไรนะครับก็เติม เติมเงาชั้นที่สองลงไปนะครับตามลงไปตามบริเวณซอกผมตามชั้นของผมเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าลองทำตามพี่ดูนะจุดไหนที่แบบว่ามันมันไม่โดนแสงอ่ะนะครับให้เราเติมเติมลงไปเลยนะครับในชั้นที่สองอ่าโอเคน้องๆคนไหนที่ ไม่เข้าใจ แบบว่ากำลังงงๆอยู่เอ๊ะพี่ปิมลงเงาตรงไหนบ้างยังไงอะไรเงี้ยดูตามพี่ได้นะครับดูตามพี่ได้นะว่าพี่ลงตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจเอง นะครับ อ่าทีนี้พอเราลงอ่าสีชั้นที่สองเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาสีชั้นที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเอาสีเนื้อมาระบายทับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเนียนขึ้นนะครับนะเอาสีเนื้อมาระบายทับอีกรอบหนึ่งทับตรงสีมาเจต้าที่เราระบายลงไปนั่นแหละนะครับทับลงไปเลยนะครับนะทับลงไปเข้มๆก็ได้นะครับทับลงไปแล้วก็เนี่ยมันจะช่วยให้สีมันเนียนขึ้นนะครับตรงไหนที่แบบเป็นขุยๆอย่างเงี้ยก็ให้มันเนียนขึ้นนะเนี่ยระบายลงไปทับลงไป นะเห็นไหมสีมันจะเนียนขึ้นนะครับ อ่าตรงไหนที่แบบเราระบายยังไม่ครบตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนมันยังแบบ เราระบายไม่หมดเงี้ยเราจะได้ย้อนกลับมาเก็บรายละเอียดด้วยนะครับ โอเคครับทีนี้มาถึงสีชั้นที่สามแล้วใช่ไหมสีชั้นสุดท้ายนะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยเท่านี้มันก็สวยละนะครับเท่านี้มันก็โอเคละนะครับแต่ว่า เติมชั้นที่สามลงไปนิดหน่อยก็ได้นะครับเป็นการเก็บรายละเอียดตรงไหนที่แบบว่ามันเป็นเงาตรงไหนที่แบบว่ามันเป็นเงานะครับเป็นเงาแบบเป็นเงาทึบเลยที่แบบไม่โดนแสงแน่ๆเป็นเงาที่แบบเงามืดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีตรงมันจะมีอยู่บริเวณซอกคอบริเวณซอกผมตรงไหนลึกๆเนี้ยเราระบายไปเลยฮะสีน้ำตาลนะครับเป็นการแบบเก็บ เป็นการเก็บรายละเอียดนะเล็กๆน้อยๆนะครับ นะจริงๆไม่เติมก็ได้ครับเติมก็ดีเหมือนกันนะครับนะมันจะได้เป็น อ่าเป็นรายละเอียดนิดหน่อย นะภาพมันจะได้ดูโอเคขึ้นนะเป็นเงาสวยขึ้น นะครับเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะอะไรนะเนี่ยก็เป็นการขีดขีดบริเวณขอบขอบเส้นนะครับบริเวณขอบขอบตรงที่มันเป็นเงา โอเคครับทีนี้พอเรา ระบายอะไรเสร็จหมดละชั้นแรกจนถึงชั้นที่สามแล้วเนี่ยทีนี้เราระบายเสร็จแล้วใช่ไหมก็เอาสีปิดงานมาจบนะครับสีขาว นะก็เอามาระบายทับสีให้หมดเลยนะครับ นะถ้าเกิดแบบเรามั่นใจแล้วนะแบบเรามั่นใจว่าแบบงานเราเสร็จแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ ให้เอาสีขาวมาทับอีกรอบหนึ่งนะครับทับในจุดที่แบบว่ามันขุยๆอยู่มันแบบว่า มันยังฟุ้งๆอยู่อะไรเงี้ยระบายทับเลยนะครับนะมันจะเนียนขึ้นนะครับนะทีนี้เราใช้สีชมพูเนี่ยในการระบายแก้มใช่ไหมอ่าเป็นสีเพิ่มขึ้นมานะครับระบายแก้มให้มันสีชมพูนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆคนไหนแบบชอบให้แบบ แก้มชมพูหน่อยอะไรเงี้ยก็ระบายตรงแก้มนิดหน่อยครับนะทีนี้ใช้สีเนื้อนะครับระบายทับลงไป นะทับลงไปไม่ต้องเข้มมากนะครับอ่าประมาณนี้เห็นไหมเริ่มแก้มแดงละทีนี้เราใช้สีแดงมาเจนต้านะครับในการขีดตรงแก้มนะไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นขีดขีดใช่ไหมการ์ตูนญี่ปุ่น นะครับมันจะเป็นขีดขีดตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนแบบเขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะหน้าแดง นะก็ประมาณนี้ครับผมก็เสร็จแล้วฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะการลงสีนะครับ ลงสีเนื้อนะ จริงๆพี่ก็สอนจริงๆก็อยากจะสอนอ่าแบบหลายๆชั้นไปเลยนะห้าหกชั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ว่าแบบกลัวไม่ไหวจริงๆกลัวคลิปยาวไปครับคลิปยาวแล้วแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบ น้องๆไม่ดูกันเอาเป็นว่าประมาณสามชั้นก็พอแล้วนะครับนะลงเงาสามชั้นนี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะแบบสามชั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเงาที่แบบเขาฮิตใช้กันเยอะมากอ่ะในสายการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับนะการ์ตูนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเห็นการลงสีประมาณสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นประมาณเนี้ยนะครับประมาณแถวๆเนี้ย ไม่ได้เยอะนะครับ นะก็เป็นการลงเงา ง่ายๆครับไม่ต้องไปลงเงาแบบว่าเอ้ยห้าหกชั้นเจ็ดชั้นสิบชั้นอะไรขนาดนั้นมัน มันไม่ใช่การ์ตูนมันไม่ใช่เงาการ์ตูนอะนะครับเออมันไม่ใช่การ์ตูนแบบแนวฝรั่งที่แบบว่าต้องละเอียดขนาดนั้นมันเป็นแนวการ์ตูนญี่ปุ่น นะครับก็โอเคครับเสร็จแล้วฮะก็ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาดู นะครับเป็นคลิปสอนลงสีครับง่ายๆนะครับหวังว่าน้องๆจะมีประโยชน์ แล้วก็เอาไปใช้ได้นะครับ ก็โอเคครับก็ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เอาไว้โอเคครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย